ที่จริง
ครับวันนี้เรามาที่ร้าน
ก็คือราเมงเหมือนกันนะเพราะอันนี้มันเป็นราเมงรสชาติ
ราเมนนะครับ
เออนี่ดีกว่านะนี่มันมีพริกเนาะ
ดู ดูดูดูเขาทำราเมน
ใช่ แต่ป้า ป้าป้า
อืมเอาที่มันมีพริก
เจ๊
ทีนี้เราก็นั่งนั่งกันเลย ตอนนี้เราสั่งราเมน แข่งเรื่องอันไหน อันนี้อ่ะ
เอออันนี้เรียกเบอร์อะไรเบอร์สามหรือเบอร์หนึ่ง
เบอร์
เออฉันน่ะให้ดูเอาเป็นเบอร์สองหรือไม่ก็เบอร์สี่
สอง
อ๋อ อ่าอันนี้จะไม่เผ็ด
ใช่
อ่าเอาอันนั้นเลยแก้วเบอร์สองใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเขาสั่งให้
ของผม ส่วนฉันเบอร์สาม
เกี๊ยวเบอร์สามใช่ไหม
ก็
ไอ้ที่แนะนำเราไม่เอาเหรอ
มันมีพริกไงเดี๋ยวสำลัก
อ๋อ
แล้วฉันก็ขอไข่หนึ่งขอไข่หนึ่ง ไข่ต้ม
อ่า
อันนี้เราสั่ง
number two one
Number two one.
ของซีเบอร์อะไรนะเบอร์สาม
เบอร์สาม
อ่า number three one
number three
Number three one.
and number one one
แล้วก็
and
Spicy okay.
อ่า this two also spicy right okay and then uh add uh egg for three
อ้าว yes spicy
Three.
yeah
Yeah.
แล้วก็เกี๊ยวซ่าหนึ่ง
and the
แค่นั้นแหละ
uh fried pork dumpling
แกซ่าเก็บก้อน
Gyoza uh, one.
เกี๊ยวซ่าห้า
มีห้าชิ้นพอละคนละชิ้นพอแล้ว ไม่ชิมก่อนชิมก่อน
Gyoza 一緒。
เออโอเค yeah
Sorry, number two one,
yeah
number three one, and number one one. Hey, F three.
I three egg yeah
Okay, gyoza here. Gyoza one.
อ่า yeah
Okay.
yeah one
はい。
thank you
二番一緒、三番一緒、一番一緒、餃子一緒。ラーメン全部味卵漬け。オッケー。
ร้านแบบนี้แหละที่เราชอบ นี่แหละจริงๆแล้ว
เอา กินน้องกินน้ำ โอเค
ร้านญี่ปุ่นก็เป็นแบบนี้ใช่ไหม
ร้าน
ก็นั่งกินกันอย่างนี้
ใช่ร้านญี่ปุ่นแบบนี้เลย
โอ้ไม่มีร้านใหญ่ๆเนาะ
ไม่มีส่วนใหญ่ร้านราเมงก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ใช่ แบบนี้แหละญี่ปุ่นแบบดั้งเดิม
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่นี่ตังป้าอยู่
From เสีย
อะไรอ่ะ
อ๋อไว้แบบท่านไว้ตักแชร์แชร์
ไว้แชร์แชร์แชร์โอเคโอเค